อ่ะเอาอะไรกดละไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วโอเคมา
พาทีมมาด้วยพี่มาเป็นสิบเลยนะ
มาไหนกันเนี่ย
จากขนส่งครับ
ขนส่งขนส่งอะไร
ส่ง
อนามัยครับ
อนามัยอ๋ออนามัย
ส่งตรงมาเลย
อ๋อเป็นเพื่อนอนามัย
ขนส่ง อ๋อขนส่งแต่ก่อนผมก็ ไปส่งของบ่อยอยู่
ส่งของอะไรครับ
เนี่ย ไม่รู้เป็นมัดอะ
โอ้ย
มัด
ยางไอ้เหี้ยยางยางยาง
เริ่มอ๋อยาง
ยางเป็นมัดโอเคครับผม
มาฝากเลยเดี๋ยวผมจะฝากเอง
ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่า อ่าลานยะโมครับทาอ่าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับผม วันนี้อยู่พี่ชื่ออะไรนะครับ
สลาตันครับ
สลาตัน
สลาตัน
อันนี้ชื่ออิบราฮิโมวิชนะครับเราเล่นชื่อสลาสลา
<laughs>
สลาตันในระยองโตโยต้าไหมใช่ไหมล่ะสลาตัน
ตันเหรอ ชื่อพี่ว่าเท่สลาตันหรือว่าสลาตัน ฮะ
สลาตันครับ
โตโย ต้าระยองไม่ใช่ไหมล่ะใช่คนละอย่าง
สลาตัน แสดงว่าพ่อพี่ต้องชอบดูบอลแน่เลย ใช่ไหมสลาตัน
ไม่ไม่ใช่
โอเคนี่
อ้าว
เดอะทอยเดอะทอย
สวัสดีครับเรา
ครับผม
Mister Fight ครับ
ครับผมนี่ก็อันนี้นักพากย์เรานะครับแต่จะได้ยินเสียงพากย์หน่อย
อ่านักพากย์นะครับฟิปปากเอกเสมียนชัยสิมาชัยนะครับโคราชนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องอ่าพี่น้องแฟนมวยผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้ผมให้เกียรติจาก วงการมวยนะครับที่สนามมวย
ครับผม
จาก ลานเท้ายาโมนะครับ
ครับผม
วันนี้ให้มีเกียรติ น้องชายมาถ่ายทำรายการที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ครับ
ครับผม
ขอ ขอขอชมได้เลยนะครับพี่น้องแฟนมวยนะครับจากเกียรติ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
ครับมา สากลหนึ่งยกสามนาทีนะ
โอเคครับ
อ้าว
สามนาทีนะครับแห่งความชื่นชัยนะครับ
ชก โอ้ยถ้าแต่นวมใช่เลยไม่ใช่แล้วเนี่ยนักมวยเนี่ย
แหม เรามาไม่เปลี่ยนโอ้โหไม่เป็น
ไม่เป็นสักคนเลย
ไม่เป็นก็บ้าแล้ว
เดินไปเดินไป ยาวไปยาวไป หมัดจะตกครับหมัดจะตก แน่แหไม่มีใครว่าไม่เป็นสักคนเลยไม่มีเลยนะ
ถ้าแตะนวมก็รู้เลย
เดินไป อ่า แค่นี้ก็รู้แล้วมาแล้ว
โอ้ยเชฟสวย
สีวับสีวับ ไป หมัดจะตกครับหมัดจะตก
เดินตามหน่อยเดินตามหน่อย
โทษครับนะครับ
หมัดจะตกนะครับโอ้โหดูอ่ะ
เดี๋ยว
ไปจะไป
โอ้ย ออกหนักไปเลยครับนานๆมาทีอุ้ย โอ้ย เห็นหน้าอ่อนๆอย่างนี้นะครับ
นาทีผ่านครับ
มัดนักจริงๆเนาะ
หนึ่งนาทีผ่านหนึ่งนาทีผ่าน
มาแบบกุหลาบดำใกล้ ไทยตอนตอนเปียกคนไทย นั่นแหละ
มือมือมือ มือ โคราชนี่เป็นมวยกันเยอะเลย
มืออย่าตกมืออย่าตกครับมืออย่าตก นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว นับก่อนนับก่อนไหวไหมไหวไหมโอเค โอเคนะโอเคมามาต่อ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  ชก
มือมือแม่มัดอย่างนักเลย เวทคนละเวทไงคือตัวใหญ่กว่ากัน ได้ อ้าว นั่นเด้อ้าว
โอ้ย
สองนาทีผ่านครับ
ยืนดีๆยืน
สองนาทีผ่าน
สองนาทีผ่านสองนาทีผ่านอ้าวแยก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 เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอ้าวชก
ดีๆยืนดีๆ ยืนดีๆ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 ครับ อ้าว
อ้าวเดินบวกหน่อยเดินบวกหน่อยเดินบวกหน่อยเอาใจแฟนคลับหน่อยครับ
ยืนดีๆยืนดีๆสิวับสิวับ
สามสิบวิสุดท้ายครับ
สามสิบวิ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 
ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะเนี่ย
เฮ้ยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
อ้าว
โอ้
สิบวิสุดท้ายครับ
สิบวิสิบวิสิบวิอ่ะชก
เจ็ด
ยืนดีๆพี่ถาม
หก ห้า สี่ สาม
ยืนดีๆครับยืนดีๆครับ
สอง
ยืนดีๆครับ
หนึ่งหมดเวลา
เอ้โหสุดยอดมากพี่สุดยอดสุดยอด
เก่งมากเก่งมาก
ก็เวทต่างกันไปหน่อยนะครับเลยเลย
อ้าว
ได้ขอโทษนะครับ
นี่นะครับจริงๆทีมผมไม่มันไม่มีตัวเล็กๆเลยนะผมก็โทษทีนะพี่
แบกลำนักแบกลำนักแบกลำนัก
พี่เขาชี้ผมเองแล้วผมไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรนะ โอเคก็ถือว่าพี่คำว่าใช้ได้นะถ้าเกิดว่าไม่เป็นเนี่ยโดนพี่นะผมบอกเลยโอเคพี่ชื่อนะฝากทีนึงชื่ออะไรนะ
หนักหนักครับ หน้าตาไม่ใช่เป็นนักมวยแต่ว่าคนต่อยหนัก
ชื่ออะไรนะครับสละสลาตันนะครับชื่อจำจำโคตรง่ายสลาตัน
สลาตันเนี่ยต้นการะยองนี่
โอเคอะ ฮะ
มันคนละอย่างนะ ประเทศเรา
อยู่ประเทศอ๋อเป็นคนลาวเหรอครับเอ้ยผมว่าจะ
อ๋อ
แต่ผมก็ว่าจะไปทำคลิปอยู่ลาวอยู่โอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะพี่ขอบคุณมากครับที่มา
ครับ
ขอบคุณครับ
ร่วมสนุก
มาถึงแล้วผมมาถึงโคราชแล้ว
นี่เราอยู่เวียงจันทน์เหรอเนี่ย
ถ้ารุ่นนี้หาก็จับยากกันได้เนี่ย
สวรรณเขต สวรรณเขตเหรออ๋อโอเคครับผม
เนื้อแน่นเปี้ยเลย
ก็สุดยอดครับผมมันคู่หนึ่งครับผมรอดูคู่ต่อไปได้เลย